โอเคครับผมคุณผู้ชมขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยเลยนะครับตอนนี้คุณอยู่กับผมปาทังโกะนะครับกับเกม Minecraft เป็นอีกรอบนึงนะครับก็เดี๋ยววันนี้เรามาเล่น Minecraft กันต่อเลยนะครับก็คือทุกคนก็ไม่ต้องสงสัยนะครับว่าทำไมมาอยู่ตรงนี้แล้วมีเสียงหมาอยู่หน้าบ้านนะครับก็ มันมาบุกเราถึงที่เลยครับทุกคน <laughs> โอเคก็คือตอนนี้มันมีหมาซอมบี้นะครับคือมันเป็นหมาซอมบี้มันมาอยู่หน้าบ้านเราเลยตอนนี้นะครับก็ โอเคเดี๋ยวครับอุปกรณ์ ที่จะป้องกันเราได้ก่อนแล้วกันมา ดูซิหมาน้อยมันจะทำอะไรเราได้มา ไม่รู้แล้วแสดงว่าพี่เป็นใครอย่างนั้นเหรอไอ้น้องโอเค เดี๋ยวผมจะครับที่เก็บของไว้ก่อนแล้วกันนะครับเพื่อเก็บของไว้เผื่อเราตายเนาะเพราะว่าวันนี้เราจะไปสำรวจพื้นที่กันนะครับคุณผู้ชมว้าวดีใจไหมดีใจแหละนะก็เพราะว่า คือโลกนี้ก็อย่าลืมไปนะครับว่ามันเป็นโลกของซอมบี้นะครับก็ มาน่าจะมีซอมบี้เยอะมากๆโอเคแล้วก็ไปจัดการมันเลยดีกว่า คือมันอุตส่าห์แบบกัดผมมาแบบว่าเกือบตายอะครับทุกคนดีนะเข้าบ้านทันก็มาเลยไอ้น้องเจอผมซะหน่อยละกันอยู่ไหน อยู่ไหนมึงอยู่ไหน ไอหมา เฮ้ยหมามันหายไปไหนแล้วทุกคน เฮ้ยหมามันกัด ชาวบ้านเราจะเป็นคน protect ชาวบ้านอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิเฮ้ยกูตายเฮ้ยเฮ้ยโอเคมาดิไว้น้อง แก สู้ผิดคนละน้อง น้องนี่รู้จักพี่หน่อยไปละต้องเจอซะหน่อย โอ้ตอนนี้ยังไปเก็บไม่ได้เลยเนี่ยโอเค คือตอนนี้ประเด็นเราก็ไม่มีอาหารด้วยแหละครับคือในมอดเนี้ยมันจะมีเขาเรียกว่าไง ซากบ้านอยู่นะครับก็เดี๋ยวเราก็ ไปหาของกินทางนั้นแหละนะเพราะว่าเราไม่มีของกินนะครับ <laughs> โอเคไปเดี๋ยวผมจะไปทางนี้นะครับคุณผู้ชมนะฮะโอเค let's go โอ้ยข้างหน้ามีอะไรให้เราด้วยอ่ะอันนี้คืออะไรต้นมะนาวบ่ ไม่ใช่ต้นมะนาวแหละทุกคนแต่มันยังเก็บไม่ได้ฮะ โอ้เอ้ยเดี๋ยวข้างหน้ามีอะไรเนี่ยทุกคน อันนี้คืออะไรหนออันนี้น่าจะเป็นของมอดซอมบี้นะครับทุกคน เฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรวะเฮ้ย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะทุกคนได้ยินไหม เฮ้ยตัวเชี่ยอะไรวะหน้าเดี๋ยว มันคือตัวอะไรอ่ะ เดี๋ยว มันคือซอมบี้ที่มันมีเห็บอยู่บนหัววะเฮ้ยทุกคน ตัวอะไรวะเฮ้ยขนลุกขนลุกน่าเกลียดจริง โอเคมา ลองสักตั้งดิมันจะถึกขนาดไหนวะทุกคนมันน่าจะถึกกว่าผมว่า โอเคมา ปาบปาบแล้วติดใหญ่อย่างงี้ก็เสร็จพี่อุ้ยถึกนะทุกคนเอาไปเล่นไหมเฮ้ย ถึกถึกถึก โอเค drop อะไรมาด้วย drop rotten apple เอามา drop แอปเปิลเน่ามาวะทุกคนเฮ้ยอย่าไปกินเลย <laughs> รู้ว่ามันเน่าแล้วจะไปกินอีกเนาะ gas pot ฮะ commonate meat อันนี้คืออะไรวะ นี่คือเนื้อเหรอ อ๋อน่าจะเป็นอาหารนะทุกคนโอเคนี่มีอะไรไหมเฮ้ยมันอันตรายอยู่แล้วทุกคนว่าไปมันตอนแรกนึกว่ามันจะไม่อันตรายขนาดนี้นะทุกคน เฮ้ย เริ่มน่ากลัวขึ้นมาเลยดิบนโลกใบนี้ มันเริ่มมีซอมบี้แล้วก็เยอะแล้วขึ้นมา มันก็จะเริ่มน่ากลัวขึ้นแล้วนะทุกคนนะเดี๋ยวผมขออนุญาตพกบล็อกติดตัวไว้ก่อนแล้วกันน่าจะอาจจะตายเร็วๆนี้ก็เป็นไปได้ครับทุกคนโอเค แต่เรายังจะตายตอนนี้ไม่ได้เราต้องไปสำรวจพื้นที่ก่อนนะ จิตวิญญาณนักสำรวจพื้นที่มันอยู่ในใจผมว่ะทุกคนมา ต่อให้ซอมบี้มันน่ากลัวขนาดไหนเราก็ไม่กลัวเพราะว่าเรามีคุณผู้ชมอยู่ข้างกายเนี่ย เนี่ยพูดปุ๊บหล่อปั๊บอะ <laughs> พูดปุ๊บหล่อปั๊บอะครับ เฮ้ยเจอบ้านอีกแล้วทุกคนโอเคไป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  อันนี้คือก็คือ mod เดิมนะครับมันก็จะมีไอ้เจ้าแบบพวกฤดูกาลมาทุกคนคือมันน่าจะสมจริงมากขึ้นนะ Minecraft ของเราโอ้โหแบบมีซอมบี้ด้วยอะเฮ้ยบ้านเหรอ เฮ้ยเท่ว่ะอ๋อน่าจะเป็นบ้านนี้อีกแล้ว นี่คือน่าจะเป็นไม้อะไรสักอย่าง อันนี้มีแยมครับทุกคน โอเคอันนี้คืออะไรอ่ะ มันคืออะไรวะทุกคนอันนี้คืออะไรอ่ะไม่แน่ใจลองขุดมาดิ มันคืออย่างอ๋อมัน
오늘 덮 는 길이니까.
โอเคทุกคนก็ไม่ต้องตกใจไปนะครับว่าเสียงเมื่อกี้คืออะไรนะมันคือเสียงซีรีส์ผมเองเราดูซีรีส์ค้างไว้ทุกคน <laughs> โอเคตกใจว่าอันนี้คือมีซิงค์ให้เราด้วยวะทุกคนอันนี้คือน่าจะเป็นโคนะครับ น่าจะเป็นแบบว่าซากปรักหักพังของบ้านเนาะที่มันพังลงมานะครับโอเค ไปต่ออันนี้คือหอคอยมันขึ้นไม่ได้ครับก็ let's go โอเคอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือแบบเดิมเหรอใช่ใช่ใช่คือที่เดิม โอเคหวังว่าจะไม่มีไอ้เจ้าอันนั้นมารบกวนเราอีกนะ เฮ้ยมันคือลูกหมาเหรอเฮ้ยน่ารักเกินไปแล้วโอ้โหแล้วมีที่อะไรเต็มไปหมดเลยทุกคน อ๋อเจอโกครับน่าจะเป็นในพวกแบบกล่องอาหารอย่างงี้ป่ะทุกคนน่าจะใช่นี่ก็คือแยมแล้วก็กินแยมได้ใช่ไหมประมาณนั้นนะครับน่าจะใช่นะ โอเค ปึ๊บอันนี้คืออะไรอะ magazine มีปืนด้วยดิทุกคนลืมไปว่า mod นี้มันมีปืนด้วยนะครับแล้วก็มีเตาอันนี้ให้เราด้วยโอ้โหเก็บเลยละกัน ขอนะครับพี่ ขอนะครับโอเค เฮ้ยแล้วมันจะมืดแล้วครับทุกคนจะไหวไหมเนี่ยเราอ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวลองไปข้างหน้าก่อนเดี๋ยวเราผมคิดว่าเรามีเตียงไหมเราจะกลับบ้านก่อนดีไหมทุกคน เอ้ยจะมืดไวจังอ่ะทุกคนมันมืดไวเกินเฮ้ยหอคอยมันขึ้นได้ป่าวะอ้าวหมู่บ้าน สวยดิเจอหมู่บ้านพอดีเลยครับทุกคนเอ้ยแบบว่าโชคดีเหมือนเตรียมกันมานะครับ <laughs> เฮ้ยจริงๆไม่ได้เตรียมนะเฮ้ยมีบ้านเหรอทุกคนเฮ้ยอันนี้บ้านอันนี้มันโอ้โหเดี๋ยวซอมบี้ซอมบี้ซอมบี้ เฮ้ยมันไม่ใช่บ้านดิทุกคนมันเป็นที่รักษาพยาบาลอะไรงั้นเหรอ เฮ้ย mod นี้มันเฟี้ยวเฮ้ยเดี๋ยว damage 7แรงกว่านี้เหรอเนี่ย rubber คืออะไรวะทุกคน แป๊บนึง rubber คืออย่าง rubber คือ มันเอามาทำอะไรได้เดี๋ยวผมดูก่อนว่ามันมีปืนไหมครับทุกคน มันมีให้ craft ปืนด้วยนี่ถ้าจำไม่ผิดนะฮะแต่ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน นี่ไงทุกคน craft ปืน แต่มันน่าจะ craft ไม่ได้นะทุกคนมันน่าจะมาจาก mod เนาะมันน่าจะ craft ไม่ได้นะก็ประมาณนั้นเลยนะครับ โอเคอันนี้คืออะไร อ๋อน่าจะเป็นแร่ทั่วไป ไม่น่าจะทั่วไปแล้วเฮ้ยไก่สวัสดี โอ้ยเดี๋ยวเราไปนอนในหมู่บ้านก่อนทุกคนอุ้ยเดี๋ยวแสงมันแยงตาเหลือเกินอุ้ยแล้วดูอาวุธดีโคตรเท่ครับ <laughs> โคตรเฟี้ยวอ่ะ ผมไม่แน่ใจนะว่าตอนกลางคืนซอมบี้มันจะโหดมากหรือเปล่าแต่ก็ นะครับกันเหนียวไว้ก่อนนอนก่อนละกันนะเอ้ยทำไมหมู่บ้านมันดูเท่ขึ้นวะทุกคนอันนี้เป็นที่ mod หรือว่าเป็นที่อะไรวะ น่าจะเป็นที่ mod นะครับทุกคนโอเคตื่นมาแล้วว่าทุกคน แล้วคือหมู่บ้านตรงนี้คือใหญ่เวอร์แล้วคือมันเจอหมู่บ้านง่ายไปบ่ทุกคนอันนี้คือเจอหมู่บ้านง่ายมากครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปจัดการไอ้เจ้าซอมบี้ที่มันอยู่ตรงเมื่อกี้ครับทุกคนคือ ถ้ามันอยู่แล้วมันค้างตาไงก็ไม่รู้ว่าเราก็มาจัดการมันซะหน่อยละกันนะครับ เฮ้ยหรือว่าซีรีส์นี้เราจะไม่สร้างบ้านดีวะทุกคนเราจะเดินทางแบบว่าตามหาไอ้สิ่งที่แบบเท่ๆดีไหมทุกคนอะไรอย่างงี้น่าจะสนใจเหมือนกันนะเพราะว่าทุกคนก็น่าจะเบื่อการสร้างบ้านกันแล้วใช่ไหมทุกคนแบบว่าเล่น Minecraft มาเอ้ย เฮ้ยคือตัวอะไรวะเฮ้ยทำไมน่าเกลียดจังอะ เฮ้ยน่าเกลียดจริง ยีเฮ้ยคนโคตรน่าเกลียดอะเดี๋ยว ทำไมซอมบี้มันน่าเกลียดจังวะโอ้โห ไม่เคยเห็นซอมบี้ Minecraft แล้วขนลุกเท่านี้มาก่อนเฮ้ยโอเคข้างหน้ามีซอมบี้แล้วคือซอมบี้มันไม่กลัวแดดด้วยนะครับคุณผู้ชมดูดิ เฮ้ยมันน่าเกลียดจังวะ ดูดิ เฮ้ยน่าเกลียดจริงอันนี้คือแบบ น่าเกลียดเอ้ยแล้วมันมีตัวเหี้ยอะไรออกมาด้วยเนี่ยเฮ้ยน่าเกลียดว่ะเดี๋ยวโอ้โหมันจะเป็นปรสิตป่ะทุกคนที่แบบมันอยู่ในตัวของซอมบี้อะไรเงี้ยทุกคนน่าจะใช่นะ เฮ้ยมันเหมือน Resident Evil เลยทุกคนเฮ้ยเท่ๆอ่ะชอบ โอเคเดี๋ยว เราเก็บเบอร์รี่มาก่อนมันไม่ใช่เบอร์รี่นี่คือสตรอเบอรี่ครับทุกคน โอเคถ้าเราไม่มีโล่ผมว่าเราน่าจะร่วงไปแล้วแหละ <laughs> ถ้าเราฆ่าเอ้ยเรากินแยมได้ด้วย เรากินแยมเสร็จปุ๊บมันก็จะ drop อันนี้มาโอเคถือว่าเข้าใจ โอ้ดูแบบซอมบี้ดูทุกคนดูซอมบี้ดิโคตรน่าเกลียดเลยดู แบบ มันมีเฮ้ยคิดมันมี เฮ้ย คิด มันระเบิด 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 แล้ว เฮ้ยอะไรวะ ทุกคนได้ยินเสียงอะไรไหม เฮ้ยตัวอะไรวะ เดี๋ยวเริ่มหลอนแล้วเริ่มหลอนแล้วทุกคนเดี๋ยว เมื่อกี้มันระเบิดใส่เราตูมเลยทุกคนตกใจหมดแล้วทำไมไอตัวที่มันตีก่อนหน้านี้มันไม่ระเบิดวะ งงว่ะทุกคนเดี๋ยว เก็บของก่อน พวกคนได้ยินเสียงอะไรไหมเมื่อกี้นี้ นี่มันทำเสียงเงี้ยทุกคนเฮ้ย เดี๋ยว มอดนี่มันจะเซอร์ไพรส์ผมเกินไปแล้วนะทุกคนนะ โอเคเดี๋ยวขอจัดของแบบ เอาแล้วไงเริ่มแล้วไงทุกคน มันเริ่มน่ากลัวขึ้นมาแล้วตอนแรกผมคิดว่า mod นี้แม่งจะแบบเฉยๆไปทุกคนแต่ไม่คิดว่ามันจะขนาดนี้เว้ย โอเคเดี๋ยวเอาของกินมาอยู่ข้างกายแป๊บหนึ่ง มา <coughs> โอเคครับเดี๋ยวเรา <laughs> จะมาดูไอ้ต้นตอของเสียงเมื่อกี้กันครับว่ามันคืออะไรโอเคทุกคนจำไว้นะไอ้ตัวสีเมื่อกี้มันระเบิดได้นะ มันอยู่ตรงไหนวะ ทุกคนได้ยินเสียงไหม ทุกคนได้ยินเสียงใช่ไหม ทุกคนได้ยินใช่ไหม ได้ยินแหละเนาะ หรือว่าแกเป็นซอมบี้ปะ ไม่น่าใช่นะ ทุกคนน่าจะได้ยินเสียงซอมบี้ใช่ไหมเมื่อกี้นี้ แล้วมันอยู่ไหนวะ โอเคในนี้มี paper ให้เราครับเฮ้ย มี empty map นี่คือ map เหรอ ใช่คือ map ครับทุกคนโอเค เดี๋ยวเราเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวขออนุญาตไปดูสำรวจ ที่นี่ก่อนแล้วกันครับเอ้ยหรือว่าเราจะเดินต่อไปดีวะถ้าเราเดินต่อไปเราอาจจะมีโอกาสเจอปืนก็ได้เว้ยเราอาจจะเอาปืนมายิงซอมบี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคนเฮ้ยเอาว่ะ mod นี้มันสนุกจริงๆไม่ได้โม้โอเคไป เดี๋ยวผมคิดว่าเราจะเดินต่อไปเรื่อยๆแล้วกันนะทุกคนเพื่อที่จะ เขาเรียกว่าไง อาจจะเจอแบบสถานที่ที่มันมีปืนอยู่ก็ได้นะอะไรอย่างงี้นะ คือแบบแค่นี้มันยังมีปืนมันยังมีแม็กให้เราเลยมันต้องมีปืนอยู่ดีวะทุกคนจริงไหมข้างหน้าเหมือนจะมีอะไรอยู่ด้วยครับทุกคน ใช่ปะ ใช่ปะข้างหน้านั้นจริงด้วยน่าจะเป็นเหมือนแบบที่ปฐมพยาบาลอะไรอย่างงี้ปะ โอ้โหแล้วมันไปตั้งอะไรอยู่ตรงกลางน้ำวะนะ <laughs> นี่น่าจะเป็นบั๊กนะครับทุกคน <laughs> แล้วมันไปตั้งอะไรอยู่ตรงน้ำแต่ก็น่าจะปลอดภัยอยู่เลยเด้อคือมันตั้งอยู่ตรงน้ำซอมบี้มันก็น่าจะมาไม่ถึงหรอกนะ <laughs> เฮ้ยอันนี้คือบ้านเหรอ เฮ้ยอันนี้คือมีคอมพังด้วยว่ะแล้วมีโซฟาอะไรอย่างงี้ด้วยเหรอคือเท่อะทุกคน เฮ้ยเอาว่ะ มี Doctor Boot Doctor Boot <laughs> Doctor Boot มีเขาเรียกว่าไงรองเท้าของอันนี้คือเกาะเหรอ bread คือขนมปังเหรอ ใช่ใช่คือขนมปังมันจะเป็นเกาะได้ไงวะ get plot โอเค sugar ฮะ copper ingot ครับ copper ingot ทำอะไรได้ copper ingot เอามาทำมันนี้ได้ถือว่ามันก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่นะก็ไม่เก็บแล้วกัน นี่คืออะไรนี่คืออะไรโอเคไม่มีอะไรแล้วครับทุกคนไป นี่คือน่าจะเป็นบ้านของหมอนะครับทุกคนโอเคถือว่า get อุ้ยคือสนุกกว่าทุกคนเอาว่ะ ให้ความรู้สึกเหมือนเล่น Infestation เลยนะทุกคนแต่คือ Infest มันก็ปิดเซิร์ฟไปแล้วเนาะเราจะไม่พูดถึงมัน <laughs> โอเคไปกันต่อเอ้ยมีอะไรไหมอ่ะข้างบนมีของอีกแล้วทุกคน ทำไมมันมีสถานที่แบบนี้บ่อยจังวะแต่มันดูเหมือนว่ามันจะซ้ำกันเนาะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรครับคือถ้าทำได้แค่นี้ก็ดีแล้วเนาะ โอ้ดูดิมีข้างหน้าอีกแล้ว ของเยอะมากครับ ขอปืนได้ไหมอ่ะ อยากได้ปืนแบบเวอร์ๆอ่ะโอ้มี potato มี paper ให้เรา แต่ไม่มีปืนอย่างนั้นเหรอโอเคครับข้างหน้ามีที่เอ้ยมีบ้านเหรอ เฮ้ยข้างหน้าคือบ้านเหรอบ้านสี่เหลี่ยมใช่ไหมเมื่อกี้นี้ นี่คือโอ้เดี๋ยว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 นั่นคืออหยังน่ะ นั่นคือบ้านที่มีต้นไม้ขึ้นตรงกลางบ้านเฮ้ยทำไมมันรู้สึกว่า <laughs> มันน่าตื่นเต้นกว่าซีซั่นที่แล้วอีกวะทุกคนเฮ้ยเท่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 อะชอบชอบดิ ชอบความคิดของการสร้างแบบนี้มากเลยนะคือดีมากเลยอะ ไอ้จริงๆ mod แบบนี้ดีมากเลยครับทุกคนโอเคไม่มีถังขยะด้วยเหรอ ถังแต่ถังขยะเปิดไม่ได้น่าจะสร้างมาแค่ตกแต่งเฉยๆนะครับทุกคน อันนี้ก็จะเป็นบ้านหมอเหมือนเดิมเนาะ แบตเตอรี่มันทำอะไรได้ไม่แน่ใจเก็บมาก่อน อันนี้คือ hammer อู damage 18ทุกคน มี gas can แสดงว่ามีรถที่ขี่ด้วยเหรอ เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะทุกคน mod อะไรวะเนี่ย เฮ้ยมี hammer ว่ะทุกคนเอาดิมาดิผีใต้ไหนเขาก็ไม่กลัวพี่มี hammer ว่ะน้อง เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ <laughs> คือไม่ต้องเข้าอุปกรณ์เองนะครับทุกคนเฮ้ยนี่คือแกะหรือเปล่าเราลอง damage กับแกะหน่อยดิ ป้าบอุ้ยทีเดียวตายครับโคตรแรงเฮ้ยเฟี้ยวอ่ะเฟี้ยวอ่ะชอบมากเลย มาอีกทีนึงป้าบแรงมากป้าบแรงมาก เยี่ยมไปเลยเฮ้ยข้างหน้ามีอะไรด้วยครับ อันมันคืออะไรวะสัญลักษณ์อะไรเฮ้ยเสียงก็เป็นไรสัญลักษณ์อะไรวะทุกคน ตอนนี้ผมว่าผมน่าจะลืมบ้านตัวเองไปแล้วแหละว่ามันอยู่ไหนนะ โอเคไม่เป็นไรขอสำรวจก่อนแล้วกัน ข้างหน้าทางเข้ามันอยู่ไหนเอ่ย เดี๋ยวขออนุญาตปีนขึ้นเลยแล้วกัน โอเค ดูเหมือนว่าจะไม่มีอะไรนะน่าเป็นหออะไรเฉยๆนั่นคืออะไรแดงๆตรงนั้น โอเคเดี๋ยวลองไปสำรวจดูเฮ้ยอะไรเต็มไปหมดเลยทุกคนตื่นเต้นมาก EP นี้นะ โอเคตอนแรกนึกว่า mod นี้มันจะน่าเบื่อซะแล้วแต่ก็เอ้ยไม่น่าเบื่อว่ะเอาว่ะทุกคน โอเคมีบ้านให้เราครับ อันนี้ไม่น่าจะใช่บ้านหมอเนาะ ชิปเอาทำอะไรได้ก็ไม่รู้เหมือนกันเก็บมาก่อนมันน่าจะสำคัญนะเนาะ เก็บมาก่อนแล้วกัน แล้วก็จะเก็บนี้ด้วยนะเพราะว่าเราต้องเอาไป enchant ของนะน่าจะสำคัญมากๆเลยล่ะ <laughs> โอเค นี่มีอะไรให้เราบ้างเมื่อคืนน่าจะเป็นแบบว่าเอามาตกแต่งเฉยๆเนาะไม่น่าจะทำอะไรได้ โอเคอันนี้ blade มีชิ้นส่วนดาบอย่างนั้นเหรอ rubber โอเค blade นี่ทำอะไรได้ทุกคนเดี๋ยวลองดูแบบ blade ทำอะไรได้ blade น่าจะเป็นเศษดาบน่าจะ craft ดาบหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน นี่ใช่เหรอ ใช่ปะ ไม่น่าใช่อันนี้มันไม่น่าใช่ mod เดียวกันนะดูจากอาการแล้ว <laughs> มันไม่น่าใช่ mod เดียวกันนะดูจากอาการแล้วนี่น่าจะเป็น mod ที่ผมมันนี้มากกว่า ซอมบี้ extreme ทำอะไรได้วะ <coughs> อันนี้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันทำอะไรได้ก็ช่างมันแล้วกันแต่ตอนนี้เรามีอาวุธเทพไปแล้วไงทุกคนคือค้อนทอเทพเจ้าสายฟ้าป่ะครับทุกคนเทพเจ้าสายฟ้าทอลงมาสถิตอยู่ตรงนี้แล้วว่าดูดิครับดูดิ เทพเจ้าสายฟ้าครับเฮ้ยอันนี้คือบ้านไหนบ้านอะไรอ่ะ เฮ้ยทำไมมันสวยจังวะ เฮ้ยหรือว่าเราจะอยู่ที่นี่ดีทุกคนเฮ้ยบ้านมันสวยจังวะทุกคนดูดิ เฮ้ยเท่อะเฮ้ยชอบมอดนี้จัง โอเค อันนี้คืออะไรเราขึ้นได้ไหมอ่ะหรือว่ามันสร้างมาตกแต่งเฉยๆอ่ะ ไม่น่าใช่มั้งตัวอะไรอ่ะ มันคือตัวอะไรอ่ะ แป๊บนึงนะ <laughs> ผมขออนุญาตขึ้นลองไปดูก่อนมันอาจจะมีของให้เราก็เป็นไม่ได้ครับทุกคน โอ้โหมี diamond เดี๋ยวดิ เอาแล้ว diamond อีกอันนึงผมหายไปไหนวะอ๋อน่าจะเก็บไว้ที่บ้านหลังนู้นนะเนาะ โอเค เหมือนมันจะเป็นก็เรียกว่ามันก็ไม่ได้เป็นบ้านว่ะทุกคนมันก็จะเป็นแบบว่าอะไรเฉยๆเนาะไม่น่าใช่บ้านน่าจะเป็นแบบกระต๊อบอะไรอย่างงี้ป่ะ แล้วเจ้าตัวนี้มันคืออะไรวะ ตัวนี้มันคือตัวอะไร ตัวอะไรอ่ะไม่แน่ใจเหมือนกันแล้วจะมืดอีกแล้วเหรอเนี่ยมืดไวเวอร์โอ้เพิ่งเล่นเพลินๆมาเลยนะมืดอีกแล้วแล้วไม่มีที่นอนด้วยในประเด็นเนี่ยนะฮะ เฮ้ยเจอหมีไม่เอาไม่สู้ บ้านนี้น่าจะมีเตียงให้เราหรือเปล่าขอละมีเตียงหน่อยนะพี่นะ อ๋อใช่มีเตียงจริงด้วยเอาว่ะ โอเคเราได้เตียงมาแล้วทุกคนแกสแกนแอปเปิลโอเคเก็บอันนี้มาแล้วกัน โอเค โอเค <coughs> เดี๋ยวเราลุยกันต่อครับทุกคนนี่เฮ้ยจะว่าออกสำรวจแบบพื้นที่แต่กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่า EP แรกกูจะทำล้อมหมู่บ้านไปเพื่ออะไรเนี่ย <laughs> ในเมื่อกูก็ออกมาสำรวจพื้นที่แล้วกูก็ <laughs> ต้องไปหาที่อยู่ใหม่อยู่ดีกูจะทำเพื่ออะไรเนี่ย ปล่อยมันแล้วกันนะครับ โอเคแต่ว่าถือมาออกมารอบนี้ถือว่าคุ้มนะทุกคนได้แบบว่าเจอของดีด้วยอ่ะเฟี้ยวเฟี้ยวเฟี้ยว ชอบชอบชอบ ชอบความที่แบบ mod นี้มันมีซอมบี้เว้ย แล้วลองมาดูตอนกลางคืนที่ว่า monster มันจะโหดไหมนะทุกคนเดี๋ยวลองมาเจอกันอีกทีหนึ่งครับเฮ้ย แต่ผมว่าอุ้ยเดี๋ยวหมู่บ้านเหรอ เฮ้ยทำไมหมู่บ้านแบบนั้นมีด้วยหรออุ้ยเฟี้ยวว่ะทุกคน เดี๋ยวผมว่าผมจะตัดแบบละครไทยแล้วกันนะ <laughs> ก็เดี๋ยวเจอกัน EP หน้าแล้วกันนะตอนนี้มันแบบเล่นเล่นเพลินเฮ้ยทำไมมันสวยจังวะทุกคนดูดิ เอ้ยมีซอมบี้ จะไปช่วยชาวบ้านเองเขาจะเป็นฮีโร่อุ้ยแต่หมู่บ้านนี้สวยมาก เฮ้ยสวยเวอร์ Adventure Man นี่เป็นวินน่าจะเป็นของ mod นะทุกคน เฮ้ยหมู่บ้านนี้สวยจริง โอเคว่ะทุกคน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน่าสนใจมาก mod นี้เอาว่าเอาว่าเอาว่าเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะทุกคนโอเค ก็ EP นี้จะมีแต่เพียงเท่านี้ครับก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจผมในรายการนะครับเดี๋ยวเจอกัน EP หน้าทุกคน ตัดจบแบบละครไทยบ๊ายบายเจอกันครับผม เฮ้ยเอาว่าทุกคนมันเฟี้ยวมากเลยนะเว้ย เดี๋ยวขอดูของก่อนเฮ้ย เฟี้ยวเกินดูดิอะไรเนี่ย